ตอนนี้เรามาดูสามพี่น้อง แอบแม่พ่อมาเที่ยวมั้งมาเล่นน้ำแอบแอบมาเล่นน้ำกันเนี่ย ตัวนั้นข้างหลังเขาจะเป็นตัวพี่ เห็นน้องมันเล่นน้ำคอยคุมเชิงดูแลน้องมั้งเนี่ยเออเป็นพี่รักน้องไง <laughs> น้องโอ้น้ำขุ่นกันลุยแล้ว ตายน่าน่าน่า อืม มันร้อนอ่ะเนาะ คงจะลบ ลบพี่ให้มาพามาเล่นน้ำมั้งเนี่ย น้ำขุ่นน่าดู นั่นนะ โอ้โหเอามามีพี่ซวยตัวนะเฮ้ยมันตัวพี่หรือตัวแม่เนี่ย นี่เป็นตัวพี่มากกว่า มาดูแลน้องเออ ไม่ใช่พ่อกับลูกพ่อแม่ลูกไม่ใช่มั้ง ดูไม่น่าจะใช่นะ ตัวยังมันยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ มันยังไม่สามารถแยกแยะได้จะเป็นพ่อแม่ลูก หรือพี่พาน้องมาเล่นน้ำ เคยนะเคยเจอช้าง ช้างงา ช้างงาจะมีพี่เลี้ยงพี่ตัวหนึ่งคอยดูแลประกบ เหมือนป้องกันดูแล ความปลอดภัย เราเห็นช้างงาที่ไหนจะมีตัวหนึ่งช่วยคอยเป็นพี่เลี้ยงนี่เองแต่ตรงนี้ยังไม่รู้มันตัวเด็กอยู่ ตัวเล็กอยู่จะยังไม่เห็น ว่าจะมีงาหรือเปล่า ลักษณะยังไม่ออก ไม่มีงา แต่ย่อมย่อม ตัวมันก็ ใหญ่ได้นะแต่ว่า ตัวพี่มันยังไม่ใหญ่พอถ้าเป็นพี่มากกว่าถ้าเป็นตัวพ่อแม่เต็มที่มันต้องสูงกว่านี้นะ สูงกว่านี้เยอะครับ ที่โขลงใหญ่ใกล้ๆนี้แน่นอนเนี่ย คงจะทนร้อนไม่ไหว รู้ไหมหนองน้ำพากันมาเล่นน้ำ เหมือนกับเด็กที่บ้านนะ เห็นหนองน้ำ ลำห้วยนิดหน่อยก็พากันเล่นนะ ไม่ว่าขุ่นหรือจะว่าใสเขาเล่นสนุกสนาน เพลินกลับมาบ้านคลกเลยว่าขุ่นทั้งขี้เลน กลับมาบ้านมันก็มีคลิปที่ว่า หนีไปเล่นน้ำโคลนเดี๋ยวพ่อแม่เห็นเองนะครับแค่นี้ครับ